นีลเส็นบริษัททำเอเจนซี่ข้อมูลของทีวีบอกอย่างนี้ครับ ว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคน หกสิบแปด ล้านคนคนไทยดูทีวีนะฮะนั่นก็หมายความว่ามี หกสิบ ล้านคนดูทีวีแต่ปรากฏว่าลดดูรายการในทีวีแต่ไปดูรายการเพิ่มขึ้นในพวก gadget สมาร์ทโฟนและที่สำคัญนะครับทำไปทำมากลายเป็นว่าคนไทย Gen X เนี่ยนะครับยังดูทีวีติดงอมแงมกันอยู่เลยแต่ที่ดูน้อยที่สุดเนี่ยคือคน Gen Z นั่นเองครับ คุณลัญชิตาศรีวรวิไลนะครับเป็นผู้อำนวยการธุรกิจมีเดียของบริษัทนีลเส็นประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของผลสำรวจเรื่องของ อุตสาหกรรมนะฮะทีวีดิจิทัลแล้วก็การเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับชม ทีวีเนี่ยนะครับก็เปิดเผยออกมาได้อย่างน่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าดูทีวีนะครับคือความหมายของคำว่าดูทีวีหลายคนก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปแต่จริงๆคือถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าก็เปิดทีวีแล้วก็ดูถูกไหมครับแต่ความหมายความว่าคำว่าดูทีวีจากทางนีลเส็นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า มันมีความหมายลึกซึ้งมาก และมันมีความหมายแตกต่างกันมากเขาบอกว่าในความรู้สึกและความเข้าใจของคนไทยนี่นะฮะการดูทีวีหมายถึงดูละครหรือดูรายการต่างๆของทีวีผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์หรือสตรีมมิ่งก็ถือว่าดูทีวีนะ <laughs> เขาบอกงี้มานะฮะคำว่าดูทีวีเนี่ยหมายความว่าคือการดูละครหรือดูรายการต่างๆไม่ว่าจะอยู่บนหน้าจอทีวีหรือผ่านแพลตฟอร์มหรือผ่านระบบสตรีมมิ่งก็ถือว่าดูทีวีนะครับเอาถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับกับคำพูดที่ว่าดูทีวีเนี่ยก็หมายถึงก็ดูทีวีจริงๆหรือไปดูรายการที่อยู่ในทีวีแต่อยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆท่านผู้ชมคิดว่า ถาม <laughs> ท่านผู้ชมที่คิดว่าไอ้คำว่าดูทีวีตรงนี้เนี่ยนะครับจริงหรือไม่จริงครับส่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงถ้าใครคิดว่าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงแล้วส่งมานะฮะทีนี้ผลสำรวจตรงนี้ก็เลยสะท้อนให้เห็นครับว่าตอนนี้จำนวนประชากรประเทศไทยหกสิบแปดล้านคนแต่ผลสำรวจบอกเลยนะครับว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบแปดล้านคนก็ตีกลมๆก็คือหกสิบล้านคนยังดูโทรทัศน์หรือว่าดูทีวี นะฮะท่านผู้ชมฟังดีๆนะฮะนี่เป็นผลสำรวจที่ออกมาอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นดูเหมือนมันจะตรงกันข้ามอย่างมากๆที่หลายคนเนี่ยอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียออนไลน์แล้วก็บอกอยู่เสมอว่าไม่ดูทีวีทีวีไม่ซื้อทีวีเอาไปบริจาคทีวีตอนนี้กลายเป็นจอดำเปิดแล้วก็ปรากฏว่าจอแห้งได้ยินแต่เสียงเพราะไม่เคยใช้ทีวีหรือตอนนี้สร้างบ้านมาก็ไม่มีทีวีมีแต่มือถือนะฮะโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้จริงแสดงว่าคนไทยยังติดทีวีอยู่นะครับจากผลสำรวจของนีลเส็นนะฮะและสิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือว่านอกจากหกสิบล้านคนในประเทศไทยที่ดูโทรทัศน์แล้วซึ่งเขายอมรับว่ายังเป็นตัวเลขที่สูงนะครับไอการใช้อินเทอร์เน็ต นะฮะใช้อินเทอร์เน็ตไม่ใช่ Wi-Fi นี่นะครับเพื่อไปดูโซเชียลมีเดีย สูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปรับชมเรื่องการถ่ายทอดสดทางทีวีแต่อยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์มีถึง เจ็ดสิบ บเปอร์เซ็นต์ ไปดูระบบที่เรียกว่าสตรีมมิ่งนะมีถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็แสดงว่าคนไทยเนี่ยนะครับยังคงดูเนื้อหาสาระรายการที่เราเรียกว่าคอนเทนต์เนี่ยนะฮะไม่ว่าคอนเทนต์นั้นจะอยู่ที่ทีวีหรืออยู่ออนไลน์ เนี่ยถ้าบทสรุปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ปรากฏว่าเรื่องตรงนี้เองเนี่ยเขาเจาะลงไปด้วยด้วยซ้ำไปบอกว่าคนที่ดูทีวีอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับใช่นะทีวีเนี่ยฝังไว้กับผนังแต่มือตัวเองเนี่ยยังมีจออีกนะครับมือซ้ายกับมือซ้ายอาจจะมีจอมือถือมือขวาอาจจะมีแท็บเล็ตบนโต๊ะ ห้องรับแขกตัวเองซึ่งตั้งอยู่หน้าทีวีก็อาจจะมีอะไรฮะ พี ซี อยู่ก็ได้นะครับซึ่งผลสำรวจออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าเนี่ยการรับชมทีวีของคนไทยเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ทีวีที่อยู่แขวนบนฝาผนังแต่มีไอ้เจ้าเครื่องไม้เครื่องมืออื่นอยู่ด้วยนะฮะผลสำรวจยังบอกต่อไปครับว่าในตอนปี สองพันยี่สิบสาม คือเมื่อปีที่แล้วนะฮะมีคนไทยตั้ง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดูทีวี นะครับแล้วก็คนไทยเนี่ยดูระบบสตรีมมิ่งก็คือไลฟ์เนี่ยทีวี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอมาถึงปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ผ่านมาได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยนะครับตัวเลขนี้เปลี่ยนไปละกลายเป็นว่านะครับจากคนที่ดูระบบสตรีมมิ่งทีวีเนี่ยปีที่แล้ว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ เจ็ด เดือนแรกเท่านั้นเองนะครับนี่ก็หมายถึงว่าเนี่ยทางด้านของนีลเส็นก็ถึงได้บอกไงครับว่าไอ้คำว่าดูทีวีเนี่ยความหมายนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังมองทีวีที่แขวนอยู่ตรง ผนังหรือตั้งอยู่ในบ้านแต่คุณกำลังดูเนื้อหาสาระคอนเทนต์รายการเนี่ยทั้งดูผ่านทีวีหรือถ้าไม่ดูทีวีก็ดูไอ้ตรงนั้นน่ะบนแพลตฟอร์มเห็นไหมฮะต่อมานี่นะครับปรากฏว่าเออถ้าหากว่าคนตั้งหกสิบล้านคนยังดูทีวีเนี่ยธุรกิจทีวีมันน่าจะไปต่อได้สวยถูกไหมฮะแม้ว่าจะเกิดทีวีดิจิตอลมาด้วยกันถึงประมาณสิบปีละแล้วก็เกิดไอ้พวก gadget เกิดสตรีมมิ่งเกิดแอปพลิเคชันแข่งขันกันแต่ปรากฏว่าไอ้ที่น่าเป็นห่วงคือตรงนี้ คือทีวีเนี่ยนะครับยังคงเป็นสื่อที่มีเม็ดเงินโฆษณาหมายถึงตีมูลค่าของโฆษณาที่ซื้อในทีวีเนี่ยนะครับยังสูงสุดเหมือนเดิมเขาบอกว่ามีสัดส่วนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเม็ดเงินโฆษณาทั้งหมดแต่ไอ้เจ้าตัวเลขนี้นะฮะมันลดลงจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อสิบปีที่แล้วแสดงว่าอะไรครับ เราเพิ่งมีทีวีดิจิตอลครบสิบปีถูกไหมฮะและถ้านีลเส็นบอกอย่างเงี้ยว่าเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยนะครับที่อยู่ในทีวีเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วมัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอมาถึงครบสิบปีตอนนี้คือในปีนี้มันเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันหายไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเหตุผลชัดเจนว่าทำไมเม็ดเงินโฆษณาหายลงในสิบปีก็เพราะว่าหนึ่ง ก็สมัยเมื่อก่อนมีแค่ทีวีที่เรียกกันว่าอะไรฮะสามห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด แล้วก็ เอ็น บี ที แค่นี้เองพอสิบปีปั๊บเปิดอนุญาต license เข้ามาประกอบกิจการพุ่งขึ้นมาเป็นสิบห้าทีวีดิจิตอลนี่ไม่นับรวมทีวีสาธารณะอีกหกช่องและยังมีทีวีดาวเทียมที่อยู่ตามพวกระบบเคเบิลทีวีในไทยอีกประมาณกว่าสองร้อยช่องนะฮะเอาแค่ทีวีดิจิตอลก็พอเพราะฉะนั้นเป็นไรครับผู้เล่นเยอะขึ้นเงินเงินเงินก้อนเท่าเดิมแต่ในขณะเดียวกันสิบปีที่ผ่านมาเจออะไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นทั้งวิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าบ้านเราจะเกิดการแบบเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐประหารกันขึ้นมาและที่สำคัญก็คือกำลังการใช้จ่าย สมลดน้อยถอยลง แล้วมีโควิด สิบเก้า อีกต่างหาก และยังเจอเศรษฐกิจลองโควิดหลังโควิดผ่อนคลายอีกต่างหากจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นบรรดาแบรนด์ผู้ลงโฆษณาต่างๆตัดการใช้จ่ายทั้งหมดใช้เข้าไปในสื่อที่คิดว่าน่าจะทรงประสิทธิภาพที่สุดก็คือออนไลน์นะฮะมันเหลือเชื่อครับถ้าคนไทยยังดูทีวีถึง หกสิบ ล้านคนจาก หกสิบแปด ล้านคน แต่เม็ดเงินโฆษณาตกต่ำถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ และทีนี้ยังบอกต่อนะ เจนไหนครับที่ยังติดใจดูทีวี เจนไหนที่บอกว่าดูน้อยลงเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ผลสำรวจอย่างนี้นะครับ คนไทย Gen Z Gen Z ก็คือเนี่ยเป็นวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยอายุไม่เกินเบญจเพส ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะฮะดูทีวีแค่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คน Gen Y เนี่ยดูขึ้นมาอีกนิดนึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คน Gen X หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเกาะติดหน้าจอทีวีนะฮะแล้วก็ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป อันนี้ก็กึ่งๆประมาณผ่าน Gen X เข้าไปสู่ปลายๆ Baby Boomer เนี่ยนะฮะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นบทสรุปที่ชัดเจนของนีลเส็นนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องที่น่าตามกันต่อของการเกิดทีวีดิจิทัลแล้วก็ระบบต่างๆในเรื่องของทีวีถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยครบ สิบ ปีทีวีดิจิทัลเอาเฉพาะดูทีวีนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยเลือกได้เพียงข้อเดียว ครบ สิบ ปีทีวีดิจิทัลดูทีวีมากขึ้นเท่าเดิมน้อยลงหรือไม่ดูเลยส่งมานะครับเลือกได้แค่ข้อเดียวเท่านั้นเองนะครับ